โอเคนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ ไม่รู้ เมงโมอยู่ที่ไหนครับ รู้แค่ว่าอยู่ข้างๆคุณพ่อเบิร์ตนะครับ คุณพ่อเบิร์ตอยู่นู่นนะครับ แมงโมมีกำแพงขั้นอยู่ ตรงนี้เป็นจุด ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆใกล้ๆบ้านของคุณพ่อน้องน้ำพุนะครับ ก็วันนี้แมงโมมาเกี่ยวหญ้าคนเดียวครับ เนื่องด้วยพรุ่งนี้เราจะไป เยี่ยมนะครับ เพื่อนๆชาวช้างที่ ไทยๆนะครับ ไปรับผลไม้จากทางคุณพ่อท่านนะครับ ประมาณเกือบ5 โมงนะครับ ประมาณเกือบ5 โมงครับแมงโมก็มาเกี่ยวหญ้าเตรียมไว้พรุ่งนี้ ก็โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้างบนรถเข็น ได้ต้นไม้ด้วยนะครับ ต้นไม้อยู่นู่น ได้เป็น ต้นไทร ก็ โอเคนะครับ เต็มรถพอดีครับเดี๋ยววันนี้แมงโมพาไปชมครับ หญ้าเรา เป็นแบบไหนบ้างนะครับโอ้แข็งมาก คุณลูกเบิร์ดอยู่นู่นนะครับคุณแม่ <laughs> เดี๋ยวครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เข้ามาในป่าเรา ตรงนี้นะครับ แมงมุมก็จะเกี่ยวไปเบื้องหนึ่งนะครับ เกี่ยวตั้งแต่ตรงมุมนู้นนะครับ ยาวไปถึงข้างล่างเลย นี่ครับก็เกี่ยวเป็นเบื้องข้างหน้านี่แหละ ได้ เอ้า หญ้าหกหมดเลย เต็มรถอยู่ <laughs> อันนี้หญ้าสำหรับแม่อ้อยนะครับพรุ่งนี้ ก็เช่นเคยครับหญ้าไปเข้า นี่สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูกิ่งไม้ครับ กิ่งไม้แมงมุมตัดได้ประมาณ 3-4 กิ่งเนาะ มีคนมาตัดก่อนละ ก็เราก็เล็มเอานะครับ เอากองเอา กิ่งที่เล็กๆนะครับ กิ่งนี้ ต้นไทร แต่ว่ากิ่งนั้นมันใบมันเล็กๆนะครับ ไม่รู้ว่าแม่อ้อยเขาจะกินหรือเปล่า ถ้าช้างเขาจะกินครับเขาจะกินใบใหญ่ๆหนาๆอันนี้ใบมันไม่ค่อยใหญ่ มันเป็น ยังไงดีต้นไทร ต้นไทร แล้วก็จะมีเครือไม้ ไปเดี๋ยวไปลองให้เขากินดูครับ ถ้าว่า เขากินเดี๋ยวเราค่อยมาแวะมาตัดใหม่นะครับ อยู่นู่น ข้างบนนู่น ไปนะครับ เดี๋ยวแมงโมพาขึ้นไป หญ้าก็เหลือเยอะอยู่ครับคุณแม่ข้างใน วันนี้ไม่ได้มาไกลครับ พรุ่งนี้เรามีภารกิจ นะครับ ไปเยี่ยมเพื่อนๆชาวช้างด้วยกัน โอ้หญ้าไหม บรรยากาศดีมากนะครับ เกี่ยวในร่มไม้แดดไม่ร้อนครับ วันนี้มาคนเดียวครับ ก็เต็มรถเหมือนเดิม นี่ไปเดี๋ยวแมงโมเอา กลับบ้านกันนะครับไม่อยู่ อยู่ไม่ไกลจาก ที่ปางครับ ประมาณ โลนึง ก็ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็หาเกี่ยวได้ ตามข้างทงข้างทางครับ เกี่ยวได้หมด <laughs> ก็อย่างที่คุณตาสวัยบอกนะครับ จะเกี่ยวตรงไหนก็ ดูทำเลนะครับ ให้มันเหมาะๆเราก็เกี่ยวเลย นะครับไปเดี๋ยวแมงโมเอากิ่งไม้มาขึ้นรถครับ ก็เดี๋ยวจะกลับไปหาผู้ที่บ้านกัน ตอนนี้5 โมงแล้วแม่อ้อยน่าจะเลิกงานแล้ว นะครับน้องควานบอกพ่อควานว่าเดี๋ยวจะมาเกี่ยวหญ้านะครับ เมื่อเช้า <laughs> ยังไม่หมดครับสวัสดีคุณพี่วีด้วยนะครับ เมื่อเช้ายังไม่หมดเลย แต่ว่าน้องควานต้องมาเตรียมไว้พรุ่งนี้ด้วย เพราะว่าพรุ่งนี้เรา จะไป หาเพื่อนๆนะครับ ที่ปางไทยๆนะครับ สวนเราอยู่ห่างจาก สวนไทยๆประมาณ 3 โล4 โลประมาณนี้นะครับ จุดที่น้องควานยืนอยู่เนี่ยห่างจากสวนไทยๆประมาณ1 กิโล <laughs> ก็คือใกล้ๆเลยนะครับ มีกำแพงขั้นอยู่ ประมาณสัก สามกำแพงเนาะสามขั้น ไปเดี๋ยวแมงมู นะครับขออนุญาตฝากกล้องไปกับคุณแม่ก่อนนะครับครู่หนึ่งเดี๋ยวมัดหญ้าก่อน เดี๋ยวหล่นระหว่างทางครับเหลือเยอะอยู่ข้างในครับคุณแม่ เต็มรถอยู่ครับคุณแม่ <laughs> ได้กิ่งไม้ด้วย เดี๋ยวครู่หนึ่งนะครับ ดูเลยดูความเรียบร้อยก่อนว่า มัน จะตกตรงไหนบ้างหล่นตรงไหนเดี๋ยวดูเลยก่อนนะครับ เต็มรถแล้วมา อาจจะ เรียกว่า เงียบๆนิดนึงนะครับ แมงโม้มาคนเดียว อันนี้ถือว่าโชคดีครับที่มันมีบ้านคนมีถนนเนาะ เดี๋ยวแมงโมเอารถออกมาเสร็จเดี๋ยวแมงโมมีอะไรจะเล่าให้ฟังครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวครู่หนึ่งนะครับ มาเรียบร้อยครับ เดี๋ยวแมงมุมมีอะไรจะเล่าให้ฟังครับคุณแม่ ครับเต็มรถแล้วนะครับสวัสดีคุณแม่มั่งมีด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องควาน ใช่ครับคุณแม่ มันวังเวงครับ อู้เต็มรถเลยนะครับคุณแม่อยู่ข้างหลังนู่น เต็มรถเข็นนะครับ <laughs> รถเข็นเล็กไปหน่อยนึง <laughs> แค่นี้ก็เกี่ยวให้เต็มเด้อแมงโม ครับคุณแม่ ใช่ครับตัดต้นไม้ไปฝากพี่บุนะครับนี่ <laughs> แขนเสื้อแล้วไอ้ แขนเสื้อเราขีดแล้วนะครับคุณแม่ทั้งสองข้างเลย อันนี้ก็คือมีหญ้าใบข้าวแล้วก็ เนเปียไม่มีเนเปีย <laughs> มีหญ้าใบข้าวกับต้นไทรนะครับเดี๋ยวแมงมุมมีอะไรจะเล่าให้ฟัง นะครับ คลิปนี้น้องควานมาเกี่ยวตรงนี้ก็คือข้างๆบ้านพัก นะครับบ้านพักมีถนนมีอะไรต่างๆนี่แหละ แต่ นะครับรอบก่อนนะครับตอนที่ แม่อ้อยยังไม่กลับบ้านนะครับยัง อุ้มท้องเจ้าผู้อยู่นะครับ พ่อควานมีธุระกลับบ้านนะครับตอนนั้น นะครับตอนนั้นน่าจะไปบวชจานโจ้นะครับ ไปบวชจานโจ้ ไปตัดมาทางไหน
ยายงัวครับ
โอ้ นึกว่าเกี่ยวให้ช้างนะครับ ก็คือ พ่อควานกลับบ้านนะครับคุณแม่ไปบวชจานโจ้นะครับให้น้องควานมาเฝ้าแม่อ้อย นะครับสวัสดีคุณแม่บุ๋มด้วยนะครับ เราก่อนค่อยโม้ สวัสดีคุณแม่รัตนะครับสวัสดีคุณแม่ติ๋มนะครับ นิดนึงครับคุณแม่เหนื่อยนิดนึง แต่ว่าหญ้าเต็มรถแล้วเราก็หายเหนื่อยครับ ก็คือก่อนหน้านั้นนะครับ ตอนที่แม่อ้อยตั้งท้องนะครับประมาณ ตอนที่แม่อ้อยอยู่กับพ่อเบิร์ตนะครับ พ่อควานมีธุระกลับบ้านก็เลยตอนนั้นน้องควานเรียนอยู่นะครับพ่อควานก็น้องควานลาคุณครูหน่อยสัก 3-4 วันมาเฝ้าแม่อ้อยรอก่อนพ่อควานจะกลับไปงานบวชจานโจ้นะครับ ก็เลยน้องควานก็ลาครูมา 3-4 วันนะครับพ่อควานก็กลับบ้านน้องควานก็ปกติครับเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไร มันมีอยู่ที่นึงนะครับ ข้างเมนครับคุณเนี่ยช่วงเวลาประมาณ 5 โมงครับ ช่วงพระตีระฆังเม่งนะครับมันก็มีสุนัขหอนไอ้เราก็เกี่ยวก็ก้มๆเงยๆก้มๆเงยๆ นะครับมันมีสุนัขหอนน้องควานก็เอาเลยเด้อนะครับหญ้าได้นิดเดียวเอง <laughs> แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับน้องควานก็ตอนนั้นก็ ยังเด็กอยู่นะครับตอนนั้นเรียนอยู่ม.4 นะครับเรียนอยู่ม.4 ก็ กลัวๆกล้าๆนะครับเรื่องด้วยมันวังเวงด้วย นะครับน้องควานไปเกี่ยวตรง มันไม่ใช่ตรงนี้เนาะ ครับ ก็ได้ไม่เยอะครับก็ตอนนั้น <laughs> ได้นิดเดียว <laughs> ได้ปูนรถนิดเดียวก็กลับเลยนะครับมันค่ำด้วย นะครับเราสายชิวอยู่แล้วชิวไปชิวมามันไม่ชิวครับคุณแม่ ก็คือ อันนี้ก็เต็มรถครับคุณแม่ได้ต้นไม้ด้วย พรุ่งนี้น้องควานไม่ได้ไปเกี่ยวครับ ก็เลย จะมาเกี่ยวก่อนนะครับพรุ่งนี้เราจะไปเยี่ยมชาวช้างที่ ไม่ใช่ไปเยี่ยมชาวช้างครับ ไปรับผลไม้แล้วก็จะไปเยี่ยมเพื่อนๆนะครับ ที่เคยทำงานอยู่ด้วยกันนะครับ แต่ก่อนเนาะ อยู่ที่ปางไทยนะครับ ขอบคุณคุณพ่อท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับ ผลไม้นะครับ ของผู้และก็แม่อ้อยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องควานก็จะไปรับนะครับ ก็ ไม่ได้ให้พ่อควานไปคนเดียวน้องควานไปด้วย ก็เลยน้องควานก็มาเกี่ยวหญ้านะครับ เรียบร้อยครับคุณแม่ <laughs> ไม่มีอะไรครับไม่มี นะครับผีลงผีหลอกอะไรครับ <laughs> น้องควานกลัวเองนะครับ ก็คือมันอยู่ติดเมนเนาะ ใครไม่กลัวครับคุณแม่ไม่ใช่บ้านเรา ถ้าเป็นบ้านเราเราไม่กลัวครับ เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรและตรงไหนเป็นตรงไหน แต่ว่ามันแปลกถิ่นแปลกที่เนาะเราก็ไม่กลัว เอ้ยเราก็ไม่กลัว เราก็กลัวครับคุณแม่ นะครับ ตอนกลางวันก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่พอช่วงเย็นๆก็ มันก็วังเวงครับ <laughs> สวัสดีพลายราชันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เช่นกันนะครับ สู้ๆเนาะนะครับไป เดี๋ยวน้องควานนะครับ กลับบ้านกันนะครับ คุณแม่ก็อันตรายครับไม่เหมือนที่บ้านนะครับรถมือเดียวถือกล้องด้วยได้ อยู่ที่นี่ก็ต้องระมัดระวังครับรถเยอะครับคุณแม่ นะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ ทุกท่านเลย ใช่ครับคุณแม่ธรรมดาของ โลกมนุษย์นะครับ ก็คือตอนนั้นมันน้องควานก็ยังเด็กอยู่ด้วยแหละนะครับ มันก็ ยังไงดี มันก็กลัวเป็นปกติแหละนะครับ บ่มีอย่าง <laughs> ใช่ครับไม่มีอะไรครับคุณแม่น้องควานกลัวเองไม่แต่มันบรรยากาศมันไม่ใช่แบบนี้นะครับ คุณแม่ ตอนนั้นน่าจะค่ำๆแล้วนะครับ บรรยากาศมันก็โพเพนะครับ คุณแม่ก็ มันเป็นผาผักกระเฉดแบบนี้แหละ แต่ว่า ข้างๆนะครับ ข้างๆมันไม่ใช่ถนนแบบนี้นะครับ ข้างๆมันเป็นเมน <laughs> ตอนนั้นพ่อควานพาไปเกี่ยวแล้วรอบหนึ่งนะครับป้ากลับเดี๋ยวสิมืด ใช่ครับคุณแม่ไปเดี๋ยวกลับ มันก็ไม่มีอะไรครับพ่อควานพาไปเกี่ยวแล้วรอบหนึ่งนะครับ ตอนนั้นอยู่กับพ่อควานแต่ทีนี้พ่อควานกลับก็เราก็ต้องไปเกี่ยวคนเดียว เราก็ไปเกี่ยวตอนเย็นด้วยนะครับ มันตอนเย็นกับตอนเช้ามันจะต่างกันนะครับ โอ้ครับคุณแม่ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวก็ชินครับ ที่บ้านนะครับ ที่บ้านน้องผู้ที่อยู่ที่บ้านสุรินทร์เนาะ แต่ก่อนก็เป็นป่าช้าครับตรงนั้นแต่ทุกวันนี้ก็ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวครับ แต่ว่าเราชินแล้วมากกว่านะครับชินกับบรรยากาศชินกับสถานที่เนาะ เดี๋ยวก็ชินเองนะครับ <laughs> ครับคุณแม่แสดงว่า เรียกว่าคนที่อยู่ใกล้นะครับ เหมือนคุณแม่เนาะน่าจะชิวๆแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวแมงโมต้องปรับ ไม่ต้องปรับแล้วแมงโมตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ ก็มาคนเดียวได้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะไปกับคุณตาหรือว่าไปกับพี่เตือน นะครับ อย่างเช่นคลิปเมื่อเช้าที่คุณตาพาไปหญ้าสวยมากนะครับน้องควานไม่ได้ไปเกี่ยวเนาะ เพราะว่านะครับ มันมีแต่หญ้าอ่อนนะครับแม่อ้อยต้องได้กินที่ แม่อ้อยต้องกินที่ยังไงดี หญ้าที่ไม่อ่อนมากไม่แก่มากผสมผสมกันไปเนาะเราไม่อยากให้เขาแบบ กินหญ้าอ่อนอย่างเดียวนะครับก็คือมันจะดีกับระบบการขับถ่ายของเขาด้วยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวตรงนั้นก็เอาไว้ให้คุณตาไปเกี่ยวนะครับพรุ่งนี้คุณตาก็จะไปไม่ไกลครับก็2 โลนะครับแต่ว่าแมงมุมไม่ได้ไปตรงที่คุณตาพาไปเมื่อเช้านะครับเอาไว้ให้คุณตาเกี่ยวเนาะเพราะว่ามันก็เหลือไม่เยอะมากนะครับเอาไว้ให้คุณยาย คำมูลนะครับแม่อ้อยก็ หญ้าที่น้องควานเกี่ยวมานะครับมันก็ แก่บ้างอ่อนบ้างปะปนกันไปมีต้นไม้ด้วย แม่อ้อยก็เริ่มปรับตัวได้แล้วทำงานวันที่3นะครับ วันนี้ แม่อ้อยนะครับ ได้เดินรอบกว้างนะครับก็คือมันมีรอบ5นาทีรอบ10นาทีแล้วก็รอบ20นาที นะครับแต่ว่ารอบ20นาทีแม่อ้อยเพิ่งเดินครั้งแรกนะครับเดินไป โชคดีที่มีเพื่อนครับเดินไปแล้วก็ได้ยินเสียงร้องนะครับ แต่แม่อ้อยไม่วิ่งนะครับแม่อ้อยก็หันซ้ายหันขวานะครับเขาพ่อควานบอกว่าเขากลัวตรงโค้งนะครับไปตกใจกลัวตรงบ้านของสสนะครับ ธรรมดาครับเดินครั้งแรกอยู่ ก็ เดี๋ยว ครั้งแรกเนาะนะครับเดี๋ยวต่อไปนางก็ชินครับคุณแม่ ใช่ครับคุณแม่หญ้าอ่อนเก็บไว้ให้คุณยายแล้วก็เดี๋ยววันหลังค่อยไปเก็บกับเอ้ยไปเก็บ <laughs> ไม่ใช่ไปเก็บวันหลังค่อยไปเกี่ยวกับคุณตาใหม่นะครับ แค่ ก็ไม่ค่อยเยอะมากครับคุณแม่ก็ พอได้เขียนกันนะครับ ประมาณ ไม่แน่ใจครับคุณแม่ช่วงเช้าจะไม่ค่อยมีนะครับช่วงเช้าจะมีอยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่นี่จะมีประมาณช่วง เที่ยงแล้วก็บ่ายๆแล้วก็ตอนเย็นนะครับก็สรุปบ่ายๆมันจะมีครับ ช่วงเช้าๆก็ ช่วงเช้าๆไม่ค่อยมีครับอันนี้โดยรวมนะครับน้องควานเห็นควานหลายๆท่านก็ ตอนเช้าก็ไปเกี่ยวหญ้ากันนะครับกลับมาก็ พาน้องช้างอาบน้ำแล้วก็เดินไปใส่ชุดทำงานก็ เสร็จสรรพอยู่ประมาณ 10 โมงนะครับคุณแม่ อ๋อยังครับคุณแม่ <laughs> สวัสดีคุณแม่เหมียวด้วยนะครับ <laughs> ยังไม่มืดครับหญ้าเต็มรถแล้วเราโม้ได้ครับคุณแม่ <laughs> ทางนู้นนะครับ <laughs> หญ้าเต็มรถแล้ว โม้ได้ครับ <laughs> ก็คือวันนี้นะครับน้องพันธุ์มาเกี่ยวคนเดียวครับคุณแม่ จากโมงแล้วเนาะเนี่ยโอ้6 โมงนะครับยังไม่มืดครับคุณแม่ คุณพ่อเบิร์ดอยู่ข้างหลังนู่นนะครับคุณแม่ ก็คืออยู่ใกล้ๆกับคุณพ่อเบิร์ดเลยแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปเนาะ นะครับ ก็น้องควานมาโม้นะครับเรื่อง ขำๆน้องควานให้ฟังครับว่าแมงมุมกลัวผี <laughs> แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่นานมาแล้วนะครับหลายปีแล้ว นะครับ ครับสวัสดีคุณแม่พนิกาด้วยนะครับ แมงมุมอยู่ปางไหนคะอยู่ปางเขาไอ้ <laughs> ไม่ใช่เขา <laughs> อยู่แคมป์ช้างนะครับคุณแม่อยู่แคมป์ช้าง adventure นะครับ อ๋อครับคุณแม่ อยู่แป๊บเดียวครับใกล้ๆครับ ตรงที่น้องควานอยู่กับที่ปางก็ไม่ไกลมากครับคุณแม่ ไปนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเรากลับบ้านกันนะครับ อ๋อไปส่องดู เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็อยากที่จะเข้าไปอยู่ <laughs> เพราะว่าการที่จะเข้าไปข้างในมันต้องมี สาเหตุนะครับหนึ่งก็คือเอา นะครับ เอาอาหารไปให้ช้างสองก็คือเป็นคนข้างในนะครับสามก็คือเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ประมาณนี้เราถึงเข้าไปได้ นะครับ หรือว่าต้องขออนุญาตเข้าไปเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ข้างๆนี่แหละเดี๋ยวถ้าว่ามีโอกาสก็อยากที่จะเข้าไปอยู่เนาะคุณแม่ไปนะครับ ขอบคุณ กำลังใจจากนะครับ คุณแม่มุกด้วยนะครับบ๊ายบายนะครับ คุณแม่เอาไว้พบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวแมงมูกลับไปก็จะไปเตรียมผลไม้ให้เด็ก ๆ อีกนะครับ ใช่ครับคุณแม่ สวนนงนุชก็อยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ข้างหลังป่าตรงนี้เลยนะครับ ก็คือ ตรงนี้เขาเรียกโมเดิร์นนะครับโมเดิร์นก็คือ โมเดิร์นจะคั่นระหว่างจุดที่น้องควานอยู่กับนงนุชอีกทีหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้ๆกันครับคุณแม่ ก็คือ เรียกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ถ้าว่าพ่อควานนะครับ เดี๋ยวติดต่อไปยังทางพ่อไก่ก่อนนะครับ ถ้าว่ามีโอกาสก็อยากที่จะเข้าไป เยี่ยมพ่อเบิร์ดก่อน แต่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย พ่อควานนะครับแม่ควานหลายๆท่านเขาก็จะไปเกี่ยวหญ้ากันนะครับ ก็ พรุ่งนี้แมงมุมไม่ได้ไปเกี่ยวแล้วโอเคนะครับ วันนี้ได้พรุ่งนี้ได้พักหนึ่งวันหญ้าเราอยู่เต็มรถเข็นครับคุณแม่ <laughs> เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านกันกลับบ้านกลับปาง <laughs> ไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังใจเนาะ วันนี้ก็ได้ ต้นนะครับ ต้นไทรกับหญ้าใบข้าวครับไป คลิปนี้น้องควานขออนุญาตเดินทางกลับไปหาพี่บุกับแม่อ้อยอยู่ที่บ้านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมนะครับ ให้กำลังใจเนาะตอนนี้น้องควานอยู่ที่ ป่าผักกระเฉด <laughs> ช่วงนี้ฝนตกครับคุณแม่เกี่ยวได้ ทุกที่ครับเพราะว่าหญ้ามันมีเยอะครับคุณแม่ตามข้างทงข้างทางเต็มเลย เดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่นะครับ คุณแม่ที่บ้านเลยนะครับที่ปัง นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้น้องควานนะครับขออนุญาตจบคลิปลงนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ